สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด โมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบ คอบอลคอช้าง คอเดียวกัน สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน ถึง 30 กันยายน 2565 Powering the Future Empowering the People.
ทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ที่จะเล่าให้ฟังเรื่องของที่มาของรอยมือกับรอยเท้าของคุณแม่นี่
จ้ะ จ้ะ ครับ
อืม
คือยังไงอะพี่ไผ่
อยากจะบอกว่าอันเนี้ยผมไปหาครูบาอาจารย์เยอะมากๆแล้วก็สิ่งที่เขาพูดอะพี่
ครับ เออ
เขาบอกเลยว่าของดีเนี่ยไม่ได้อยู่นอกบ้านเลยอยู่ในบ้าน
อืม
เออ
พระอรหันต์ที่ทำให้เรามีเลือดเนื้อเนี่ย
เออ
นะครับพี่รู้ไหมว่าพ่อกับแม่นี่คือธาตุหลักเลยนะดินกับน้ำคือพ่อกับแม่
อืม
อืม
ก่อนที่เราจะมีสังขารไปไหว้พระไปสวดมนต์หรือไปทำความดีต่างๆที่ไหนก็ตามเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตยังขึ้นต้นด้วยคำว่านะกับโมคือพ่อกับแม่ก่อน
จริง
อ
อ๋อื
ใช่
มเฮ้ยลึกซึ้ง
ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยไงของดีที่อยู่ในบ้านคุณไปยกขันธ์ห้าขันธ์แปดขอขมายกโทษอโหสิกรรมหมายความว่าไปขอขมายกโทษอโหสิกรรมเพราะตั้งแต่เด็กมานู่นนั่นนี่มาเราเคยล่วงเกินเราเคยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยของดีตรงนั้นผมก็เลยไปทำแล้วก็เอาขมิ้นไปทามือทาเท้า
เออ
อ๋
อ
แม่กับพ่อื
มกู
อ
แล้วก็ลายมือเป็นลายมือของเขา
เลย
อุ้ยอยาก
รอย
โอ
ทำเลยอ่ะ
ตีนรอยมือก็เป็นของเขาแล้วก็จริงๆอ่ะอันนี้ก็คืออยู่หัวนอนผม
้
โอ
ทุกครั้งที่
เออ
้
ผมจะเข้าบ้าน
โหยสุดอ่ะ
หรือออกจากบ้านผมก็จะคือกราบหัวนอนก็เราก็ได้เห็นรอยมือรอยเท้าแม่เราอยู่แล้ว
อันนี้พระอะไรบ้างอะคะ
เออเออเออ
เป็นฟันแม่
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
นี่ไง
มีคนมาถามผมว่าทำไมเอาฟันแม่ไปเลื่อมเพชร
เออเออเออ
คุณรู้ไหมว่าฟันแม่ของคุณหรือว่าฟันแม่ของผมหรือว่าฟันแม่ของใครก็ตามกว่าจะโตขึ้นมาได้ผมถามหน่อยว่าแม่คุณเคี้ยวอะไรให้คุณกินมาบ้าง
เออ
โอ้โห
โอ้โห
จริงไหมครับคำที่เขาด่าเขาว่าเรากับคำที่เขาชมเราเนี่ยสุดท้ายเป้าหมายมันคือเดียวกันนะพี่กรณ์เขาชมเราเพราะเราทำดีใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้ว
อืม ค่ะ
เขาอยากให้เราได้ดี
ค่ะ
ของดีไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ที่ตัวคุณแล้วก็อยู่ที่บ้านของคุณ
อืม เออ ขอดูกระเป๋าหน่อย
อ้อมา
ขอดูกระเป๋าหน่อยกระเป๋านี่มีอะไรเนี่ย
นี่กระเป๋าก็ลงยันเหรอ
อ้าว
สังเกตอยู่นานแล้ว
คุณกระเป๋าอะไรมันหนักขนาดเนี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ได้คุณผู้ชมดูเนี่ยดูดิคุณผู้ชม คุณเยอะมากอะ
เยอะมาก
ให้ดู
นี่มันกระเป๋าหลวงปู่หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวก่อนนี่คุณเอาของหลวงปู่มาหรือเปล่ามันไม่ใช่ของคุณเองหรือเปล่าเนี่ย
กระเป๋าพี่เอง
เออ
นี่เห็นป่ะ
พี่สา
นี่เห็นไหม
นี่
โอ้โห
ในนี้ก็จะเปลี่ยนกันใส่ตลอด
โอ้เหรอสลับกัน
ใช่ครับสลับ
อ๋อสลับ
ใส่
กันใส่พี่โอ้โห
แล้วแต่เพราะว่าพุทธคุณไม่เหมือนกันถูกไหมแล้วแต่ว่าวันนี้จะแบบไปไหนยังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
โอ้โอ้โอ้
เอาประมาณนี่เลยก็จะเป็นส่วนมากก็จะ
อ่ะ
อ่ะเอาแค่นี้ก่อน
เป็น
เออ
อันนี้เป็นองค์ที่ผมไปที่ประเทศอินเดีย
อ
นะครับประเทศอินเดียน่าจะเป็นเมืองกุสินาราที่เป็นเมืองที่
ืม อ๋อเมื่อ 2-3
กุสิ
พระพุทธเจ้า
ปีที่แล้วป่ะ
นาราก็คือ
ใช่ครับที่เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้า
ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพาน
อืม
ปรินิพพานแล้วก็เป็นของโรงกษาปของประเทศไทย
เออ
ครับ
แล้วก็ท่านในหลวงรัชกาล
อ่ะขออนุญาตทางนี้กล้องไม่เห็น
ที่ 9เป็นคนพระราชทานให้จัดส้ร้าง
โอ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นท่านสร้างในวาระที่นำเอา พระบรมสารีริกธาตุนะครับอัญเชิญกลับมาตุภูมิ
อืม
ใช่ครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นพระที่ผมสร้างเอง
อ๋อมีพระสร้างเองด้วย
อุ้ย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 
พระสร้างเองแล้ว
นี่ advance ถึงขนาดสร้างพระเองอ่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ก็สร้างส่วนหนึ่งเป็นเหรียญทองแดงใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลวงปู่เทพโลกอุดรด้านหลังเป็นหลวงปู่ขาวพุทธลักกิจโตแต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อทองคำทำตอนนั้นอ่ะทำส่วนหนึ่งก็เอาไปถวายแล้วก็สร้างหลังคาเป็นวิหาร
อ่า
อืม
ครับ
ปฏิบัติธรรมนะครับให้กับหลวงปู่ขาวนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของล็อกเก็ตเป็นพ่อกับแม่
อืม อื
อืม
ม
นะครับเป็นพ่อกับแม่นะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวงที่สำคัญพวงหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น
เออ
เออ
เรื่องของครูบาอาจารย์ที่เป็นปฏิสายปฏิบัติ
อ๋
ครับ
นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ดู
อ อ๋อหลวงปู่ดู
ใช่เรียกว่ารุ่นเหนือพรหมแล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโก
อืม เออ
อันนี้เป็นหลวงตาพวงจังหวัดยโสธรแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพระนาคปลก
อ่า อ่
อืม
ซึ่งผมเกิดวันเสาร์
า
เอ
อ๋
ใช
อ
อ่
ครับแล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อทองใส
โอ้โห แต่เราอยากรู้อันหนึ่งมากเขาบอกว่าพี่ไผ่เนี่ย
อะไร
จ้า
เฉียดตายหลายรอบมาก
เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนเดินทางมากรุงเทพวันแม่จำได้ว่าวันนั้นฝนตกหนัก
อืม
ขับรถมา ถึงอำเภอบรบือผมได้ยินแอดรถเนี่ยพี่ขับเบาๆหน่อยฝนมันตก
เออ
วู้แล้วก็จะแซงเสร็จปุ๊บรถสวนมาเลยพี่จังหวะนั้นคือ
สวนกับรถเราเหรอ
สวนมาเห็นเลยว่าเขากำลังพุ่งมาหาเราเลย
เออ โอ้โห
โอ้ย
1 2 3แล้วเขาหักแล้วมันยกเราก็ปึ้งปึ้งปึ้งจับ ข้างหน้าแล้วก็หมอบลงเพราะผม
เออ
ยังมีสติเออ
นั่งอยู่ผมนั่งฝั่งซ้ายแล้ว
มีสติเห็นทุกอย่างแต่หลบไม่ทัน
อยู่เบาะที่3ไปชนกับต้นหางนกยูง
โอ้โห
แล้วก็ฝั่งที่ผมนั่ง มันพอมันพลิกมันอยู่ข้างบนอย่างนี้ พอเราลงเฮ้ยตายห่าเราไงวะใช่เดินออกมาปุ๊บโอ้โหพี่กระจกมันแตกหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นว่างงอ่ะ โอ้โหแรงมาก
แต่เราเป็นไรไหมอ่ะ
ออกมาข้างนอกเสร็จเรารู้สึกว่าเราเจ็บตามเนื้อตามตัวแต่ว่าไม่รู้ด้วยอะไรแต่ผมแค่แบบข่วนๆแต่คนที่เราเห็นด้านหน้าที่เขาแบบทะลุกระจกออกไปพี่เลือด
ไม่เป็นไรเลย
โอ
ตร้งจมูกครับ
อืม
เหมือนเคยเห็นบ่อน้ำที่มันผุดไหมครับ
ค่ะมัน
เหมือนกันเลย
โอ้โหเหรอ
หลังจากนั้นมาเราก็รู้สึกว่าเรากลัวรถมากไม่ได้แขวนพระไม่ได้อะไรเลย
เออ
แต่ไม่ได้สวมอะไรเลยไม่มีพระไม่มีอะไร
ครับพี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยพี่
ครับสำหรับรายการเรื่องเล่าหลอนตอนกลางวัน
เออ
นะฮะ
เหมือนเรามานั่งแบบมานั่งคุยประสบการณ์นะ
ไม่แต่มันก็มันคุยแล้วมันก็แบบอุ้ย
ใช่ฮะจริงๆอะ
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องเล่าหลอนๆยังเล่าตอนกลางวันได้ด้วย
เอออ่ะงั้นเราเปลี่ยนโหมดจากเรื่องนั้นมาถามพี่ไผ่เป็นนักร้องมากี่ปีคะ
จ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
จริงๆคำถามนี้ควรต้องถาม
คุณหักอย่างนี้เลยเหรอ
กับ
ตั้งแต่ครั้งแรกใช่ไหม
นะครับเป็นการแบบว่าเซอร์ไพรส์คุณไผ่นะ
ครับผม
ครูสลานะครับได้ซ่อนตัว คุณไม่ได้คิดอะไรกับตายละอ่ะไม่ได้คิดเลยล่ะ